สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับฝน อี พี ที่ สิบสอง นะคะ วันนี้เนี่ยฝนจะพาทุกคนนะคะ มานั่งเรียนแอป สาม ดี กันนะคะ หรือว่าแอป nomad นั่นเองค่ะ ซึ่งฝนเนี่ยได้ซื้อคอร์สคอร์สหนึ่งมานะคะ ซื้อไว้นานแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสที่จะได้มานั่งเรียนเลย วันนี้ก็เลยว่าจะชวนทุกคนนะคะ มานั่งเรียนกันค่ะ ในสำหรับแอป nomad นี้นะคะ เป็นแอปที่ฝนรู้สึกว่าที่ฝนดูคร่าวๆนะคะ เป็นแอปที่มีเครื่องมือเยอะค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะยากสำหรับฝนนะคะ เพราะว่าฝนเนี่ยไม่ค่อยคุ้นกับเทคโนโลยีด้วยความที่อายุก็เยอะแล้วก็เลยไม่ค่อยอยากที่จะเรียนรู้เทคโนโลยีเพิ่มเนาะ แต่ว่าที่มาสนใจก็คือว่าฝนเนี่ยอยากอยากหารายได้เสริมนะคะ แล้วก็แอป สาม ดี เนี่ยก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้มีรายได้เสริมจริงๆนะคะ เออแล้วก็ตอนนี้ฝนก็กำลังศึกษาอยู่ค่ะ แล้วก็กำลังเรียนรู้สำหรับการใช้แอปนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ฝนก็จะพาทุกคนนะคะ มาเรียนแอป สาม ดี กับพี่คนนี้เลยค่ะ ตึ้งตึ้งตึ้งขึ้นมายาวๆนะคะ ซึ่งไม่ไม่ไม่ได้เป็นผู้สนับสนุนฝนซื้อคอร์สของเขามาเองค่ะ ซื้อจริงๆนะคะ ซึ่งตอนแรกอะฝนได้เรียนกับเขาที่ช่อง YouTube ของเขาแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกชอบมากเลย เพราะว่าแบบ เขาสอนรู้เรื่องจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ ฝนก็เลยตามไปว่าเขาได้มีคอร์สสอนไหม สรุปคือพี่เขามีคอร์สสอนจริงๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าสอนค่อนข้างเข้าใจ แล้วก็สอนได้ดีจริงๆ เวลาเราพบปัญหาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราไปถามพี่เขาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มีการแนะนำแล้วก็ตอบกลับมาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราไป เอ่อเรียนแอป nomad สาม ดี นะคะ ทำเขาเรียกอะไรอะ ทำแพนเค้กกันฝน แต่แต่ว่าอันดับแรกอะก็คือฝนเรียนเครื่องมือมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเครื่องมือแต่ละเครื่องมือเนี่ยคือใช้ทำอะไรนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยไปเรียนที่คอร์สพี่เขาได้นะคะ คอร์สราคาไม่แพงด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนกันเลยค่ะ เป็นผลสำเร็จนะคะ วันนี้เรียนไปทั้งหมดกี่ชั่วโมงไม่รู้ไม่ได้นับนะคะ แต่รู้สึกว่าตั้งแต่ตะวันขึ้นจนตะวันจะตกแล้วนะคะฝนยังเรียนอยู่เลย แล้วก็วันนี้เป็นวันที่โอเคมากเลย เพราะว่าฝนเนี่ยได้ทำแพนเค้ก สามดี จนจบนะคะ ปึ้งขึ้นมาค่ะแอป สามดี ไอแพนเค้ก สามดี อยู่ตรงนี้ <laughs> น่ารักไหมทุกคน ถ้าทุกคนสนใจนะคะ สามารถเข้าไปที่คอร์สของพี่เขาได้นะคะ ซึ่งพี่เขาก็จะสอนเรียนแล้วก็สอนรู้เรื่องสอนเข้าใจด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยสามารถถามพี่เขาได้ด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยว ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด subscribe ช่องของฝนด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปจนจบเลยนะคะ อย่าลืมว่ากดติดตามคนตัวเล็กๆตัวน้อยๆคนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ ถ้าชอบคลิปแนวๆนี้ก็คอมเมนต์ คอมเมนต์ได้นะคะ คอมเมนต์พูดคุยได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ เจอกัน อี พี วันเสาร์นะคะ บ๊ายบาย